ถ้าวันนี้ จะจอง อย่างที่บอกค่ะไม่ต้องใช้เงินจองแม้แต่บาทเดียว นะคะ จงง่ายๆและสบายๆน้ำหอมสองชิ้นนี้ แล้วมาจับตาดูว่าใครจะเป็นมหาเศรษฐีปีหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด จากน้ำหอม หอมมากทุกคนหอมมากมากจน ปกติครูอ่ะไม่คิดจะทำมาขายด้วยซ้ำหลายคนก็รู้เนาะมันคือกลิ่นประจำตัวของครูนะคะทุกคนนะแล้วก็จะทำให้คุณรู้ค่ะว่า น้ำหอมจะทำให้คุณรวยได้จริงไหมแล้วน้ำหอมไม่ได้แพงเลยทุกคนแค่ สิ่งที่ครูเล่ามาแล้วครูทำให้คุณได้ราคานี้นั่นคือสุดแล้วค่ะ เพราะครูใช้ของแท้ทุกอย่างนะทุกคน ครูไม่ได้ผสมด้วยเคมีใช้ของแท้สกัดแท้กุหลาบแท้ซากุระแท้และที่สำคัญใช้พืชแท้ในการเป็น โจโจบาเอ้ยเป็นตัว oil นะคะอ่า เป็นตัว oil ในการเชื่อมเป็นน้ำมันในการเชื่อมนะคะโอเคสำหรับวันนี้ทุกคนค่ะลากันด้วย สองกลิ่นนี้แล้วเชื่อว่านะคะทุกคนครู รู้สึกวันนั้นครูเคยเล่าให้ใครฟังไม่รู้ว่าครูรู้สึกว่าเงินครูจะไหลเข้านะคะ แล้วก็จริงค่ะทุกคน